ครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมกลับมาพบกับผมนายสถานีมูระกันอีกเช่นเคย วันนี้เรามา อยู่กันในเกมอ่า Isekai Slime เหมือนเดิมนั่นเองนะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องจำเป็นสำคัญสำคัญภายในเกมว่าในหนึ่งวัน หรือสิ่งสำคัญของเกมนั้นเราควรจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ ซึ่งเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราจะไปกันอย่างเร็วๆเลยนะกันครับ อย่างแรกนะครับสิ่งที่สำคัญนะครับ ที่สุดจะเรียกว่าที่สุดไหมก็ก็สำคัญนะครับ แต่ผมไม่มั่นใจว่ามันสำคัญที่สุดไหมแต่ว่าผมแนะนำว่าควรทำดีกว่านั่นเองนะครับ นั่นก็คืออ่า quest อ่า Predator นะครับ ที่เอาไว้ อัพ skill นั่นเองนะครับ เนื่องจาก การหา skill นะครับ จะทำได้สองแบบเท่านั้นก็คือจากเนื้อเรื่องนะครับ ที่จะเป็น อ่าบอสเนื้อเรื่องของ quest นั้นๆนะครับ ซึ่ง หนึ่งช่องนะครับ อย่าง beginner normal แล้วก็ expert นั้น จะสามารถเล่นได้เพียงครั้งเดียวในชีวิตเท่านั้นนะครับ คือหนึ่ง ไอ ดี จะเล่นได้เพียงหนึ่งครั้งเท่านั้น หลังจากนั้นจะไม่สามารถเล่นมันได้อีกนะครับ เนื่องจากมันมี limit เอาไว้ที่ศูนย์นั่นเองนะครับ เราจะทำยังไงก็คืออย่างที่สองนะครับ เพื่อให้ความสำคัญมากขึ้นเราต้องมาที่ training นั่นเองนะครับ และเราจะเจอคำว่า Predator Battle นั่นเองนะครับ ซึ่งวันหนึ่งจะจำกัดไว้เพียงสองครั้งเท่านั้นนะครับ ซึ่งไอ Predator อ่า Battle เนี้ยเอาไว้ทำอะไรนั่นเองนะครับ ก็ เป็นสิ่งส่วนสำคัญนะครับ เอาไว้ อ่าอัพ skill นะครับ ช่อง skill นะครับ พวก Enchant พวกนี้จะต้องใช้สิ่งที่ drop มาจากอ่า Predator Battle นั่นเองนะครับ อย่างอันนี้นะผมอัพให้ดูเลยนะครับ เมื่อจบไปที่เลเวลสี่นะครับ มันจะวิวัฒนาการจาก Common Skill ไปเป็น Extra Skill นั่นเองนะครับ หมายความว่าเรายิ่งอัพเวลมันสูงมากเท่าไหร่ skill ก็จะยิ่ง ดีมากขึ้น แล้วก็ point require หรือก็คืออ่าแต้มในการใช้ skill จะลดลงนะครับ โอเค อย่างที่สองนะครับคือการสร้างเมือง อันนี้สำคัญและเป็นส่วนสำอ่าเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเกมนี้เลยนั่นเองนะครับ อย่างแรกเลยคือ อ่า resource ต่างๆนะครับ สามารถหาได้จากในเมือง ไม่ว่าจะเป็นหินอัพนะครับ หินอ่า ability unlock นะครับ ที่เอาไว้อัปเกรด ability ของอ่า ตัวละครของเรานะครับ รวมไปถึงอ่าสนามฝึกที่จะให้อ่าวงแหวน อี เอ็กซ์ พี นั่นเองเอ้ยก้อน อี เอ็กซ์ พี นะครับ รวมไปถึงพวกฟาร์มหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ จะมอบ resource ที่จะเป็น ของขวัญที่มอบให้กับตัวละครนั่นเองนะครับ เป็นอของที่มอบเป็น gift นะครับ ที่เอาไว้ให้เราผู้ติดตามของเรานั่นเองกับห้องทดลองของ มันชื่ออะไรเวสกานะครับเวต้าเวต้านะครับ มันจะให้อ่าขวดรี stamina มานั่นเองนะครับ ก็และส่วนหนึ่งสำคัญนะครับ คือการสร้างเมืองเนี้ยสำคัญที่สุดคืออย่างมุมซ้ายบนนะครับ citizen นะคือจำนวนประชากรในเมืองในประเทศของเรานะครับ ยิ่งประชากรมากเท่าไหร่จะยิ่ง unlock ระบบต่างๆได้มากขึ้นเท่านั้นนะครับ อ่า ตอนนี้ผมเอ่อไม่ใช่นะครับ เนี่ยนะครับ มันจะบอกว่าตอนนี้ผมปลดอะไรไปแล้วบ้างนะครับ เนี่ยครับเซนเซ็นทรัลเวลห้าอะไรพวกนี้นะครับ มันสามารถ unlock โดย population นะครับ อย่างที่จะ unlock ในครั้งถัดไปคือ หกพันหนึ่งร้อย นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดมีคนถึง หกพันหนึ่งร้อย คน ก็จะ unlock ทางด้านขวามือนั่นเองนะครับ ยิ่งเราสร้าง Central อ่าออฟฟิศมากเท่าไหร่ หรือก็คืออ่าที่ว่าการของริมารุนะครับ บ้านหลังใหญ่ เราจะยิ่งปลดล็อกอาณาเขตมากขึ้นนะเท่านั้นนั่นเองนะครับ เราจะบุกรุกป่าจุลเทมเพลตได้มากขึ้น นะครับ แล้วก็หลาย ๆ อย่างนะครับ จะขึ้นอยู่กับจำนวนประชากรอย่างเช่นการ unlock attribute อ่าอันนี้กดผิดนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ อ่า การ unlock attribute นะครับ ในช่องนี้นะครับ ช่องที่ สาม การ unlock attribute นั้นจะขึ้นอยู่กับจำนวน citizen นะครับ ตอนแรกเริ่มเราจะอ่าเราจะปลดได้แค่เพียงช่องแรกเท่านั้น เมื่อไปถึงประมาณ กี่พันคนผมจำไม่ได้นะครับ มันจะให้เราปลดช่องสองได้นะครับ แล้วก็มาที่จำนวน สามพันเก้าร้อย คนมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ มันจะให้ปลดช่องที่ สาม ได้ แต่ว่าผมตอนนี้ผมมาถึง สี่พัน กว่าแล้วก็เลยปลดช่องที่ สี่ นั่นเองนะครับ ส่วนช่องที่ ห้า มันเหมือนจะยัง unlock ไม่ได้นะครับ เนื่องจากมันบอกว่าต้อง อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้นะครับ มีตัวไหน unlock อ๋อ ผมมีมิริมที่ปลดครบแล้วนี่นะเดี๋ยวนะ นะครับ อ๋อ โอเค ผมสามารถ unlock ได้เลยนะเนี่ย แต่ว่า ทุก ability ที่ unlock นะครับ มันล็อกเลเวลเอาไว้อย่างที่เห็นนะครับ ที่มันเว็บไปเว็บมานะครับ มีปลดได้ตอนเลเวลร้อยเลเวลเก้าสิบสองอะไรพวกนี้ คือเราต้องทำการ awake นะครับ ยิ่งเรา awake อ่า max level มันจะยิ่งเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเรา ทำการ awake จนครบ ห้า ครั้งจะเป็น หก ดาวแล้วจะไปตันที่เวล หนึ่งร้อย นั่นเองนะครับ เราก็ถึงจะสามารถปลดล็อก attribute ในช่องที่ ห้า ได้จนครบนั่นเอง นะครับ ก็ผ่านไปแล้วสำหรับ อ่า สิ่งสำคัญ สอง อย่างคือการลงอ่า Predator Battle นะครับ การสร้างเมือง ส่วนการเพิ่มประชากรจะต้องทำยังไงนะครับ การเพิ่มประชากร จะต้องทำการทำอยู่ สอง อย่างคือ สร้างบ้านนะครับ แล้วก็อัพเลเวลบ้านให้มันสูงๆนั่นเองนะครับ อย่างตอนนี้ผมบ้านไดวูฟนะครับ เป็นเลเวลเก้าแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูนะเนี่ย มันจะบอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดเรา level up นะครับ มันจะเพิ่ม max population นะครับ สี่สิบ จาก สามร้อยยี่สิบ เป็น สามร้อยหกสิบ โดยใช้เวลา level up หนึ่ง ชั่วโมงนั่นเองนะครับ ส่วนถ้าเกิดใครที่ใจร้อนนะครับ สามารถใช้ level up now ได้เลยนะ โดยใช้เพชร สิบ นั่นเองนะครับ ผมขอบอกเลยนะครับว่าเพชรเกมนี้แพงมากๆนะครับ เก็บเอาไว้สุ่มตัวดีกว่านะครับ เนื่องจากว่าถ้าเราไม่สามารถ awake ตัวละครของเราได้ เราจะไม่สามารถไปต่อได้ง่าย ๆเลยนะครับ เนื่องจากว่าค่าพลังมันต้องการสูงมากๆนะครับนะเพชรจะเรียกว่าหาง่ายไหมก็ไม่เชิงครับ แต่ช่วงนี้มันแจกมันก็เลยยังหาง่ายอยู่ ถ้าเราไม่สุ่มหาตัวมา awake เราจะเล่นลำบากมากๆนะครับ ก็แนะนำว่าให้รอนะครับ แต่ถ้าเกิดใครใจร้อนสายเปย์ก็จัดการได้เลยนะครับ ก็จะมีหลาย ๆ อย่างนะครับ อย่างเช่น มีฟาร์ม มี food supply forest supply อะไรพวกนี้มี field นะครับ แล้วก็มีแท่งขุดเจาะนั่นเองนะครับ อย่างที่เห็นเลยนะครับ แล้วก็การสร้างนะครับ การอ่าการสร้างบ้านแต่ละหลังนะอันนี้ผมน่าจะปลดครบไปหมดแล้วมั้งเนี่ย อันนี้เหลือแต่ร้านเหลือคาเฟ่เหลือร้านเสื้อผ้าแบบอ่าพวกบ้านหมดแล้วนะครับ เนี่ยผม unlock ครบหมดแล้วนะครับ ก็พวกบ้านจะปลดตามเนื้อเรื่อง quest นั่นเองนะครับ โดยแค่ไปตามเงื่อนไขที่มันบอกนะครับ เราจะปลดล็อกประเภทนั้นๆมา ถ้าจะถ้าทุกคนเคยดูอนิเมะนะครับ จะจำได้ว่ามันจะมีการเข้าร่วมของเผ่าแต่ละเผ่า อย่างเช่นตอนโอเกอร์นะครับ คือตอนพวกเบนิมารุเข้ามาร่วมนะครับ ก็จะได้บ้านประเภทโอเกอร์มานั่นเองนะครับ หรือไม่ตอนที่เราสามารถทำสงครามกับชนะออกลอดได้นะครับ เราจะได้พวกออกมาร่วมนะครับ เราก็จะได้บ้านออกตอนนั้นนั่นเองนะครับ อืมสิ่งสำคัญต่อไปที่จะสามทำให้เพิ่มพลังได้มากขึ้นนะครับ ก็คือการสร้างอาวุธนะครับ อาวุธคือสิ่งที่สำคัญมากๆครับ โดยที่การที่จะสร้างได้เราต้องมีโรงสร้างเหล็กนะครับไอ้โรงโรง craft อาวุธนะครับ forge นะครับ โดยหนึ่งเลเวลของตามแต่ละเลเวลของมันจะสามารถปลดล็อกอ่าไอเทมประเภทดาวนั้นๆได้นะครับ คือเลเวลหนึ่งจะปลดล็อกไอเทมหนึ่งดาวเลเวลสองจะปลดล็อกไอเทมสองดาวนะครับ ส่วนอันนี้ผมเป็นสามดาวแล้วนะครับ ก็เลยสามารถอ่า craft ไอเทมระดับสามได้นั่นเอง ซึ่งไอของพวกนี้นะครับ ถ้าเป็นของสองดาวนะครับ สามารถหาได้ได้ง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่าอ่าจะเรียกว่าไง quest ธรรมดา quest เนื้อเรื่องนะครับ ในระดับ normal ก็ตามหรือ expert ก็ตามนั่นเองนะครับ สามารถหาได้จากตรงนั้นนะครับ ส่วนสิ่งที่ยากขึ้นมาต่อไปก็คือ หิน craft อันดับที่สามนะครับ อันนี้จะได้เฉพาะ quest อ่าอีเวนต์นะครับ ที่ลงไปหาอุปกรณ์เท่านั้นนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ อ่า quest นะครับ แล้วก็ไปที่อีเวนต์นะครับ จะมีคำว่าคองคองอะไรสักอย่างครับคิงคองก็ได้ครับ เนี่ยนะครับ มันจะเป็นพวกนี้เลย มันจะ unlock นะครับธาตุหินธาตุต่างๆภายในเกมนะครับ โดยนะครับ โดยในระดับ beginner นั้นจะ drop เพียงแค่ของพื้นฐานนะครับ ในการทำอาวุธ โดยจะ drop ตั้งแต่ระดับ หนึ่ง ถึงระดับ สาม ดาวให้นั่นเองนะครับ ไอ้พวกเขี้ยวพวกที่เอาไว้ของทำอาวุธพื้นฐานนะครับ แต่ยังไม่ drop หินธาตุให้นั่นเองนะครับ การที่จะ drop หินธาตุได้นั้น เราจะต้องทำการเคลียร์ quest เป็นระดับ normal นั่นเองนะครับ ซึ่งผมได้ทำการเคลียร์เป็นระดับเคลียร์ธาตุดินไปนะครับ เนี่ยครับ ถ้าในระดับถ้าเราต้องการหินธาตุนะครับ ในการทำอาวุธระดับ สาม ดาว เราต้องทำการปลดล็อกนะครับ ด่าน normal ซะก่อนนะครับ ถึงจะสามารถมีโอกาส drop Earth Magic Core หรือเป็นธาตุต่างๆ ได้นั่นเองนะครับ โดย อี พี นะครับที่ต้องการนะครับคือ สองแสนหกพัน นะครับ มันเป็นอะไรที่โหดเหี้ยมมากๆนะครับ ทั้งที่ผมยังเพิ่งถึงแค่แสนห้าเท่านั้นนะครับ ยังอีกค่อนข้างไกลเลยทีเดียวถึงจะทำอาวุธสามดาวได้นั่นเองนะครับ โดยอาวุธนั้นสามารถถ้ามันยังต้องเรียกว่าไงอ่ะ คือเราต้องใช้แบบสูตรดูไทยๆนะครับ โดยการ craft อาวุธระดับ สอง ดาวนะครับ แล้วก็ทำการ evo เป็นระดับ สาม ดาวนั่นเองนะครับ โดยการที่จะ evo ได้นั้นต้องอัพอาวุธนะครับ หรือสิ่งของต่างๆนะครับ ให้เต็มนะครับอาวุธยี่อ่าให้ให้ตันนะครับเลเวลตันนั่นเอง แล้วกดที่ evo นะครับ มันก็จะบอกว่าของที่จำเป็นต้องใช้มีอะไรบ้างนั่นเองครับเดี๋ยวเราก็กดไปเลยแล้วกันนะครับ evo ให้ทุกท่านได้ดูนะครับ กดไปทุบไปปากปากปากนะครับ จะเปลี่ยนจาก Special เป็น Rare นะครับ ซึ่งตอนนี้อาวุธเรากลายเป็น สาม ดาวแล้วนั่นเองนะครับ แต่ทั้งนี้นะทั้งนั้นนะครับ อาวุธระดับ สาม ดาวของเรานั้นไม่สามารถเทียบได้กับการ craft ที่เป็น สาม ดาวตั้งแต่แรกนั่นเองนะครับ เนื่องจาก สาม ดาวตั้งแต่แรกนะครับ จะต้องใช้หินธาตุในการ craft ซึ่งหมายความว่ามันจะได้เอฟเฟกต์ติดตัวมาเลยนั่นเองนะครับเมื่อบวก damage ธาตุ dark นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับคนที่เป็นธาตุ dark นะครับ อารมณ์ประมาณนี้เลย ซึ่งต่อให้เราอัปเกรดแค่ไหนนะครับ ถ้า เราเมื่อกี้เมื่อกี้ถ้าผมอัพตันนะครับสามดาวแบบของเบนิมารุนะครับ เป็นตันปุ๊บเราสามารถอัปเกรดเป็นสี่ดาวได้โดยสี่ดาวนั้น จะใช้หินธาตุนั้นนะครับ หมายความว่าสี่ดาวในการอัพของธรรมดานั้นจะมีเอฟเฟกต์ในตอนไอของธรรมดาที่ อีโวไปนั้นเราจะมีเอฟเฟกต์ธาตุตอนที่เป็นระดับสี่ดาวเท่านั้นนั่นเองนะครับ ซึ่งแตกต่างจากระดับสามดาวที่ ใช้ของเยอะกว่าแต่ว่าเอฟเฟกต์ดีกว่าแน่นอนนะครับ เราสามารถ craft ระดับสามดาวแล้ว อีโว เป็นสี่ดาวได้ หรือเราจะไป craft ระดับสี่ดาวเลยก็ได้นะครับ แน่นอนว่าต่างแต่เลเวลนั้นมันใช้ของมากมายขึ้นแน่นอนนะครับ แต่ว่าเอฟเฟกต์ที่ได้ก็น่าจะสูงขึ้น กว่าการ อีโว ขึ้นไปนั่นเองนะครับ แต่น่าจะประหยัดเวลาในการหาอาวุธได้เพื่อเอาไว้เพิ่ม อี พี ในเฉพาะหน้างานได้นั่นเองนะครับ อืม เราก็พูดแล้วก็มี quest นะครับ เรื่อง quest นี่ทุกคนก็คงทำอยู่แล้วนะครับ เป็นเรื่องปกติของเกมแนวนี้นะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าห่วงสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับ อืม ที่พูดไปก็มี quest เนื้อเรื่อง quest อ่า Predator นะครับ แล้วก็ การสร้างประเทศ การ อ่า การสร้างตึก การทำอะไรต่างๆ การ unlock ability นะครับ รวมไปถึง การทำอาวุธนั่นเองนะครับ นี่คือ ห้า สิ่งสำคัญนะครับ ในเกมนี้นะครับ ซึ่งมันจะทำให้ตัวละครเราแข็งแกร่งมากขึ้น อย่าง อ่า แต่สิ่งที่หกที่ไม่ต้องพูดใครๆก็รู้นั่นเองก็คือการสุ่มตัวละครนะครับ เพื่อให้สามารถได้ตัวซ้ำมา อีโว อ่า มาเอา อ่า awake นะครับ ให้แข็งแกร่งขึ้นนั่นเองนะครับ ในระบบเกมนี้ผมผมค่อนข้างสนุกนะ สนุกกว่าไอ้สไลด์เกมเก่าที่มันเคยออกมาจากค่ายไหนก็ตามที่ผมเคยพูดเอาไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ แต่ คลิปที่แล้วน่าจะโดนตัดนะครับ เนื่องจากบันไดทักเรื่องลิขสิทธิ์มาติดเหลืองนะครับ ก็ ผมเลยตัดบางส่วนออกไป ผมไม่รู้ว่าตัดโดนช่วงนั้นไปหรือเปล่านั่นเองนะครับ ก็เกมนี้สนุกไหมสนุกนะครับ ระบบเพื่อนก็ดีนะครับ ระบบเพื่อนนี่เอาไว้นะครับสำหรับการช่วยสร้างประเทศนั่นเองนะครับ เอ้ยกดผิดนะครับ เดี๋ยวมานะครับ สวอนเฟนนะครับ สวอนเฟนพวกนี้นะครับ จะเอาไว้ช่วยในการสร้างประเทศนะครับ Build Nation นะครับ อย่างสมมุติว่าผม กดสร้างอะไรไปสักอย่างนะครับ อย่าง ไดวูฟเฮาส์นะครับ กดไปนะครับ มันใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับ แต่ว่าผมสามารถกดที่มันนะครับ แล้วก็เลือกที่จะ require add นั่นเองนะครับ มันจะขึ้นมาให้เราขอให้เพื่อนกดให้เรานั่นเองนะครับ มันจะสามารถลดระยะเวลาในการสร้างได้สิบนาทีต่อหนึ่งคนนั่นเองนะครับ ก็ ผมว่ามันค่อนข้างดีในมันเป็นระบบที่ work มากๆนะครับ คือ เกมนี้มันเอาไว้สำหรับมันแนวทั้งสร้างประเทศทั้ง มีหลายแนวมีครบครันมากๆนะครับ สนุกมากๆจริงๆก็สำหรับใครนะครับที่ชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์เอ้ยไม่ใช่ก็อย่าลืมมาเล่นกันนั่นเองนะครับ แล้วก็ สามารถ add เพื่อนผมมาได้นะมาช่วยกันสร้างประเทศนั่นเองนะครับ พิมพ์มาตามนี้เลยนะครับ Muramaxa นะครับผมสามารถ อ่า add มาได้นั่นเองนะครับ มาช่วยกันสร้างประเทศไปด้วยกันสำหรับวันนี้ก็ห้าสิ่งที่สำคัญนะครับในเกมนี้ก็ได้บอกเล่ากันไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ก็ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนกลับกับสำหรับสิ่งดีๆนะครับห้าสิ่งสำคัญในเกมนี้นั่นเอง ที่ผมทำเพราะว่าผมติดมากๆนะครับเกมนี้ ติดแบบไม่รู้จะติดยังไงครับ เล่นทั้งวันทั้งคืนนะครับ ถ้าไม่ติดว่า stamina มันน้อยก็คงไม่ได้ไม่ได้นอนนั่นเองนะครับ <laughs> ยังไงวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ